จับตาละครขวัญ อุษามณีกลับช่องเจ็ดหรือจะประกบคู่พระเอกคนนี้ ถ้าคู่คนนี้แฟนช่องเจ็ดว่าไง เรียกเสียงฮือฮาจากบรรดาแฟนคลับได้เป็นจำนวนมาก สำหรับนางเอกดังขวัญ อุษามณีก่อนหน้านี้ เธอได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับต้นสังกัดหลังเดิม อย่างวิกหมอชิต และในปีนี้กำลังจะมีผลงานละครออกมาให้ได้รับชมกัน ผ่านหน้าจอช่องเจ็ดอีกครั้งหลังจากที่มีข่าวออกมา แฟนคลับต่างพากันลุ้นหนักมากว่าพระเอกที่จะมาประกบคู่กับขวัญจะเป็นใคร ล่าสุดขวัญเธอได้รับเล่นละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากไม่มีอะไรผิดพลาดเธอจะเป็นนางเอกให้กับค่ายมงคลดีของผู้กำกับเติ้ลตะวัน เอาเป็นว่าจะประกบคู่กับพระเอกคนไหนต้องมารอติดตาม แต่จะใช่หนุ่มยูโรหรือไม่ ต้องรอให้เธอออกมาเฉลยเอง เพราะในตอนนี้หนุ่มยูโร ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของช่องเจ็ด และกำลังมีผลงานเรื่อง ฮักหลาย My Lady ของผู้กำกับเติ้ลตะวันอยู่นั่นเอง